น้องเย่เหรอน้องเย่เหรอน้องเย่เหรอ น้องเย่เหรอ น้องเย่เหรอฟื้นสิน้องเย่เหรอ
มีอะไร
น้องเย่เหรอ
ข้าขอดูน้องแย่เอ๋อหน่อย
เจ้าฟื้นสิ
ใจเย็นสิ มาซื้อได้นะมาแล้ว
ใต้เท้า
หัวหน้าลี่
ข้าเอาสมุดรายชื่อที่ท่านต้องการมาให้
ขอบคุณ
ใต้เท้าท่านฟังคำเตือนข้าหน่อยอย่าสืบคดีนี้อีกเลยสืบต่อไปท่านจะละเมิดต่อชาวบ้านถึงตอนนั้น ใครก็ช่วยท่านไม่ได้
อ๋อจริงสิ เจ้ารู้จักชื่อของท่านลุงสูบยาที่อาศัยอยู่ตะวันตกหรือไม่
เขาแซ่หลี่ชื่อม่อข้าสนใจเรื่องประวัติศาสตร์และประเพณีพื้นบ้านมาตั้งแต่เด็ก
แย่แล้วหลี่ม่อพูดโกหก
บ้านหลี่ม่อเขตตะวันตก
จิวเย
อืม
ช่วยข้ายกหน่อย
อืม
บันทึกตระกูล เกาะประตูผี จางเหมย จางม่อ จางเหมย หลี่ม่อ
พวกเจ้าบุกรุกบ้านคนอื่นได้อย่างไร
เจ้าก็เป็นคนเกาะประตูผี
ข้าไม่รู้อะไรทั้งนั้นเชิญท่านทั้งสองกลับไป
เจ้ารู้ว่าเจ้ามาเมืองเฟิงตูเมื่อห้าปีก่อนแต่เจ้ากลับบอกว่าเฟิงตูคือบ้านเกิดเจ้าทำไมต้องโกหกข้า ก่อนตายจางเหมยติดต่อเจ้ามากที่สุด เจ้าเป็น อะไรกับนาง หากยังไม่พูดความจริง คนต่อไปที่จะตายคือเจ้า
จางม่อ
ในที่สุดก็หนีวันนี้ไม่พ้น เจ้าบอกเขาไปเถอะนะ นะ
นั่งลงพูดเถอะ เดิมทีข้าชื่อจางม่อ แม่หมอจางเหมยเป็นน้องสาวข้า ที่ข้าแพร่งพรายเรื่องแผนภาพคุณไสยกับพวกเจ้าตอนแรกเพราะอยากให้พวกเจ้าช่วยสืบหาการตายของน้องสาวข้า <laughs> แต่คิดไม่ถึงว่า พวกเจ้าสืบมาถึงตัวข้าได้เร็วเช่นนี้
ทำไมเจ้าเปลี่ยนชื่อแต่นางไม่เปลี่ยน
นางบอกว่าอยากจะไถ่บาป
ไถ่บาป คนที่ชื่อถูกป้ายจนดำเป็นใครกัน เจ้าเป็นไร
ท่านพี่ท่านพี่ท่านพี่ ท่านพี่ ท่านพี่
ใบยาสูบนี่มีพิษร้ายแรงมาก พอโดนพิษจะถูกขัดขวางการหายใจ
ดูท่าเราจะช้าไปหนึ่งก้าว
แย่แล้ว แม่นางเจเย่ถูกงูพิษกัด
ไป
เยอะ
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 เยอะ เยอะ
เยอะ
เยอะ
น้องเย่เอ๋อ น้องเย่เอ๋อ น้องเย่เอ๋อ
ข้าดูเอง ลูอี้เมื่อครู่เกิดอะไรขึ้น
ตอนนั้นข้าได้ยินเสียงกรีดร้องพอเข้ามาน้องเจเย่ก็สลบไปแล้วและมีงูตัวหนึ่งเลื้อยออกไปทางหน้าต่าง
ไม่สิ นี่เป็นห้องของข้าหรือเขาคิดจะฆ่าข้า
อย่าเพิ่งคาดเดาซีซัวพิษนี่น่าจะไม่แรงตอนนี้แม่นางเจเย่น่าจะยังไม่ถึงแก่ชีวิต
จริงเหรอ
อืม
อีกคนแล้วอ่ะ เฮ้ย นี่หลีหม้อไม่ใช่เหรอ ตายอีกคนแล้วอ่ะต้องเป็นคนต่างถิ่นสองคนนั้นแน่ถ้าไม่มียาพิโรธนะ
หากเป็นแบบนี้ จะต้องมีคนตายเพิ่มอีกแน่ ไป เราไปหานายอำเภอกัน
ไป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 
น้องเย่เหรอน้องเย่เหรอน้องเย่เหรอ น้องเย่เหรอ น้องเย่เหรอฟื้นสิน้องเย่เหรอ
มีอะไร
น้องเย่เหรอ
ข้าขอดูน้องแย่เอ๋อหน่อย
เจ้าฟื้นสิ
ใจเย็นสิ
ไม่มีทาง ไม่มีทาง ไม่มีทาง
เสียใจด้วยนะ
ไหนเจ้าบอกว่านางไม่เป็นไร จะบอกว่านางจะไม่ตายไม่ใช่เหรอไม่มีทางข้าไม่เชื่อไม่มีทาง ไม่มีทาง ไม่มีทาง ไม่มีทาง
สำนักหมอผี
เจ้าช่วยมีสติหน่อย ได้ยินไหม เจ้าเป็นอะไรไป
เจ้าไม่เข้าใจ ข้าและน้องเจเย่เราโตมาด้วยกัน ตอนน้องเจเย่มีชีวิตเขาชอบเจ้ามาก ดีกับเจ้ามาก การตายของนางเจ้าไม่เสียใจบ้างเลย
เสียใจมีประโยชน์อะไร
เป็นความผิดของข้าเอง ข้าสมควรตาย ข้าทำให้วิญญาณพิโรธ
ตีเสี่ยวซื่อ เจ้ามีสติหน่อย ที่ฆาตกรมันปล่อยงูเข้ามาในห้องเจ้าเพื่อฆ่าเจ้าให้หยุดทำคดีนี้
ทั้งหมดนี้เป็นความผิดของข้า ข้าทำให้นางต้องตาย
เรื่องมาถึงขั้นนี้ เพื่อเจียเย่เพื่อชาวเมือง เจ้าต้องสืบหาความจริงให้ได้
ศาลาว่าการ
ใต้เท้า
เพราะคนต่างถิ่นสองคน ไม่เคารพกฎของเมืองโบราณของเรา คอยสร้างเรื่องให้วิญญาณโกรธแค้นถึงได้มีคนตายมากมายเพียงนี้ตีเสี่ยวซื่อและซ่งเจียวหลินทำให้วิญญาณโกรธแค้นนำพาความพิบัติมาขอความเป็นธรรมด้วย
ขอความเป็นธรรมด้วยได้โปรด
ทหาร
ใต้เท้า
แจ้งหัวหน้าสายตรวจลีจับตีเสี่ยวซื่อและซ่งเสี่ยวหลิงมาดำเนินคดี
ขอรับ